มาเริ่มกันเลยดีกว่า แอดมินแอดมินเฮียอะไรก็แอดมิน เล่นแพ้ใครมึงก็โทษแอดมิน เน็ตมึงหลุดเน็ตมึงเน่ายังเป็นความผิดของแอดมิน มันผิดที่มึงพลาดอย่าเสือกไปโทษแอดมิน แอดมิน แอดมินเฮียอะไรก็แอดมิน เล่นแพ้ใครมึงก็โทษแอดมินหมดจักรวาลมันคือความผิดของแอดมิน หากวันไหนพ่อมึงตายอย่าลืมมาโทษแอดมินกดได้ทุกเซิร์ฟไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ มีกันมากมาย ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย นิสัยจันไร มันอยู่คู่คนไทย ไปที่ไหนเล่นที่ไหน มีแต่ผู้ไม่เคยแพ้ ร้องงอแงแม้ทำเป็นปอดแหกหาว่ากูเป็นแอคแล้วก็แชร์ลงเฟซวางถุงกาวแล้วฟังกูก่อนไอ้หน้าหนอนถ้าไม่
Headshot.
ถ้ามึงเล่น
Double kill.
ดีกว่านั่งเหงา
Headshot.
เล่นเกมแพ้แม่งไม่ใช่เรื่องใหญ่ ครั้งนี้มึงพลาด ครั้งหน้าก็ลองใหม่ ถ้าชนะก็อย่าถมมึงหันไปภูมิใจ G easy พ่อมึงอยู่ไหน
Chain killer.
แอดมินเฮียอะไรก็แอดมินเล่นแพ้ใคร
Headshot.
แอดมินเน็ตหลุดเน็ตเน่ายังเป็นความผิดของแอดมิน
Fire in the hole! Chain killer.
แอดมินแอดมินแอดมินเฮียอะไรก็แอดมินเล่นแพ้ใครมึงก็โทษแอดมินหมดจักรวาลมันคือความผิดของแอดมิน หากวันไหนพ่อมึงตายอย่าลืมมาโทษแอดมิน
Double kill. Triple kill.
สวัสดีค่ะ
Chain killer. Headshot. Chain killer.
เป็นอะไรมาเหรอคะ
Headshot.
เป็นอะไรมาเหรอคะ
Chain killer. Chain killer. Chain killer. Chain killer.
คุณบ้าอะไรชื่อมัน
Chain killer.
แล้วคุณมัสนัย
ขอกลับเข้าเย็นวันนี้ผมลึกเป็นเจ็บโตผมยกโบราณที่กระเพาะเปิด
Chain killer. Chain killer.
ช่างทรมานเศษอาหารเป็นพิษโอ้ชีวิตช่างเจ็บแสบทรมาน
Chain killer.
และการมาที่หัวนมกระโดดดุมดุมลงที่กระเพาะอาหารอีกที
Chain killer.
เออฉันว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะคะฉันว่าคุณเป็นโรคกระเพาะค่ะ นะ ไม่ต้องรับยาด้วยไปหารับประทานอาหารเยอะๆนะ
Double kill. Headshot. Chain killer. Killer. Headshot. Chain headshot. Chain killer. Chain killer. Chain killer.
Fire in the hole!
เดินเข้ามา
ที่หน้าร้านฉัน กินอะไร
Headshot.
ให้ไว ถ้าไม่สั่งจะไล่ไปอย่ามาไกล
Chain headshot.
ร้านฉันเลย
Chain headshot. Chain killer.
สั่งข้าวมันไก่ต้มหัวปลาไหล
Headshot.
ข้าวมันไก่ ทำใจเอาหมูไก่มาผัดใส่จาน เอาเนื้อเมื่อวานกับใบกะเพราที่เน่าเต็มท
Headshot.
ี เอาของที่
Double kill.
มาใส่รวมกันใส่จานลูกค้าก็กินอยู่ดี
Triple kill.
ไม่ต้องบ่น ว่ารายนี้จะเข้า
Chain killer. Chain killer. Chain killer. Headshot.
ต้องมาเจอลูกค้าราชา มันสั่งของแพงสั่งเยอะไม่ไหว โดนทีจะเสียใจ
Headshot. Double kill.
ให้มา
Triple kill.
ได้แค่นี้ สุดจะทนหิวจนไม่ไหว
Fire in the hole!
ลงไปคงชีวิตดีดี
Mass kill.
เรามาเติมให้ผมทีจาก
Headshot. Chain killer.
นี้ ต้องลองผัดกะเพราพิเศษที่เธอไว้อาหารไทยกินเลยทั่วดูว่ารสชาติ
Chain headshot. Chain headshot.
เธอรู้แค่ไหนเธอไม่รู้